วิ่งมาจะดึงโดนหรือเปล่าเพราะเทมเพสยังไม่มีวุฒิเทมเพสโดนฮุกแอป
ดึงโดน
มือผีกดแล้วอันตีใส่ไปแล้วครับแล้วอีชอไม่มีไม่มีตัวเกาะกระโดดเกาะใครกระโดดเกาะใครไม่ได้โอ้เสียอีชอไปอีกครับเสียไปถึงสี่ครับไฟ
ล็อกเข้ามาครับโอ้แต่โดนกดหัวตายไปเลยอีซีไม่ได้ทำได้ทำอะไรแต่มีการก๊อปปี้มาครับโฮลี่วอล์กและโฮลี่วอล์กของแพทริกครับจะปักตอนไหนครับปักงูครับด้านขวาครับแล้วเก็บตัวจริงไปก่อนครับแล้วเตะกบครับเนี่ยจับลงลิ้นมาตรงนี้โวก้าครับมีสตันจากวอลยูก็อตมาเบรกครับตัวแพทริกครับที่ก๊อปปี้ร่างโฮลี่วอล์กแต่ว่าแลมเปียมาเดินเก็บงานพร้อมกับเฮฟซี่กระโดดเข้ามาและจะเล่นกับนพดลครับในขณะที่ตัวของนับโซลิเปอร์ครับโดนหนักจริงๆครับและเลือดลดไวจะจัดและเชนนะครับลากอสครับราชลาราเชนกอสตายไปด้วยเมอร์ฟี่เก็บไปสองและตอนนี้ไล่ต่อครับเมอร์ฟี่และสไลด์ไปต่อที่แอมแล้วเก็บหมดทีมแล้วฝั่งทีมโนอาโอ้และได้ป้อมทหารระยะประชิดไปด้วยครับบาแรกระยะใกล้และบาแรกระยะไกลและพี่กำลังจะตีอยู่โอ้โหแล้วมูนควีนโดนหนักจัดๆครับและมีแช่ไปสวยงามมากราเชนก็แต่ไม่มีใครตายสักตัวโอ้ยังอยู่กันครบครับแล้วช่วยกันฮิวเป็นอย่างเดรังที่เล็งที่ตัวหลังก่อนแล้วเอาตัวช่วยก่อนนี่แหละแล้วเล็งไปที่ตัวของโซลิเปอร์ต่อครับแล้วเก็บไปได้จนได้เอาแล้วมีใครจะอยู่จังเมอร์ฟี่ไหมครับแล้วมีการล้างจากตัวของชีวินทำให้เมอร์ฟี่กลับไปได้ครับแล้วอเจ้ายืนแทงต่อข้างหลังมีคนหลงนั่นคือบับเบิ้ลแต่ว่าเมอร์ฟี่ครับแต่ดังเลดี้กลับมารูดอีกหนึ่งครั้งครับโอ้โหแล้วดูรูดแบบกระจายรูดแบบกระจายครับจะสลายหายไปตายและฝั่งของครับตัวโซลิเปอร์ทน damage ไม่ไหวครับเข้าบ้านไม่ทันครับตายไปหนึ่งตัวแล้วกลับมาครับเก็บอีกหนึ่งครับโอ้โหแล้วเก็บมาทั้งแก๊งเก็บสี่